สวัสดีครับ วันนี้ วันศุกร์วันที่ 7 เดือน 6 ปี 2024 ตอนนี้เวลา 4 โมง 38 นาทีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราวางแผนที่จะไปวิ่งครับ ยายทำอะไรครับ
ចាក់កន្ទុយម្រេចចោលครับ
ยายวันวันนี้ไม่ว่างเลย ចាក់កន្ទុយព្រៃរត់ចៃឆ្កែ
ចៃឆ្កែផង
อ๋อ โอ้ อันนี้វាឮសំឡេងសាហាវ นี่ครับบ้านของเราครับ โละอย่างนี้ใจก็มีความสุขนะครับ
ใช่ครับ
เราอยู่แบบพอเพียงนะครับ มีแมวมีหมาเต็มไปหมดเลย เห็บหมานี่เพียบเลย เมื่อเช้านี่เผาไปรอบนึงแล้ว โอ้โห เป็นพันอ่ะ เอ๊ะ แม่แกควาดแล้วทำไมมันมีอีกวะ ฉีดยาก็แล้วอะไรก็แล้วมันคืนมา เป็นแผงเลยอ่ะ
มันแผงยา
ทีนี้เราก็เอากระดาษเผาแม่งเลย ข้างนอกเราก็เผาเสร็จแล้ว เป็นพันอ่ะ งั้นแค่นี้นะครับ